สวัสดีอีกรอบหนึ่งในตอนบ่ายนะคะนักศึกษาเรามาเรียนต่อกัน บ่ายวันนี้เรามี phyla เล็กๆอีกสาม phyla นะคะ มีอะไรมั่งเอ่ยมี Loricifera Entoprocta แล้วก็ Acanthocephala ก็จะหมดสำหรับ part one ของเราทั้งหมดนี้เรามาดู อ่าตอนนี้เรามาดูลักษณะของไฟลัมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือหนึ่ง bilateral symmetry ต่อไปก็คือลำตัวไม่ได้แบ่งเป็นปล้อง unsegmented นะคะ and the probably นะ probably ก็บางทีเขาก็ว่าอย่างนั้นนะเป็น pseudocoelomate ข้อต่อไปก็คือ body divided into a head, neck and thorax ก็คือตัวเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนก็มีส่วนของหัว คอแล้วก็ ลำตัวก็คือส่วนอกหมายถึงว่าลำตัวลงไปนะคะแต่ตั้งแต่อกลงไป all retractable นะ into an abdomen ก็คือเรียกว่าเป็นตรงส่วน thorax นี่อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนท้องอะไรทำนองนั้นนะคะ abdomen นะ housed in cuticular lorica ก็คือตรง abdomen เนี่ย เหมือนกับมีบ้ามีเป็นเอ cuticle เนี่ยหุ้มอยู่ abdomen อาศัยอยู่ภายในไอ้ cuticular lorica นะคะ Mouth is located at the end of oral cone bases นะหรือว่า bases with stylets ก็คือปากเนี่ยอยู่ตรงปลายสุดของ oral cone นะ oral มันก็โคนโคนก็คืออะไรที่แหลมๆขึ้นไป แล้วก็จะประดับประดาไปด้วยพวก stylet เหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็นแท่งๆเข็มเหมือนเข็มแหลมๆทำนองนั้น gut complete ก็คือลำไส้เนี่ยสมบูรณ์มีปากแล้วก็มีทวารหนัก No apparent circulatory or gas exchange system ก็ยังไม่มีระบบพวกนี้นะคะระบบหมุนเวียนแล้วก็การแลกเปลี่ยนแก๊ส One pair of protonephridia protonephridia ไตที่ยังไม่เจริญก็ มีหนึ่งคู่ Gonochoristic หมายถึง development includes unique Higgins larva ก็คือ gonochoristic ใครตอบได้มั่งแปลว่าเพศแยกกัน มีเพศเป็น dioecious นั่นเองการพัฒนาของตัวอ่อนเนี่ยจะแบบ หมายถึงว่า unique ก็คือพิเศษออกไปโดยที่ว่ามันจะมีชื่อตัวอ่อนว่า Higgins larva ให้เกียรติกับดร Higgins All inhabit นะคะ all inhabit marine ก็คือพวกนี้จะอยู่ในทะเล interstitial environments ก็คือในทะเลที่ มีหมายถึงว่า substratum พื้นพื้นที่มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินเม็ดทรายในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะคะพวกนี้เขาจะอยู่ก็คือเรียกง่ายว่าก็คล้ายกับว่าอยู่ในทรายทำนองนั้นแหละนะ First found first found in clean shale gravel sediments ก็คืออันที่ ไอ้พวกนี้ครั้งแรกครั้งแรกนะในใน sediment ที่เป็นเหมือนกับไอ้ เวลาที่นักศึกษาไปตามชายหาดแล้วมีเปลือกหอยแตกๆปนทรายเปลือกหอยปนทรายทำนองนั้นนั่นที่สะสะอาด clean ที่สะอาด นะ This phylum has been named Loricifera Latin lorica corset fere to bear ก็หมายถึงว่าไฟลัมเนี้ยเขาตั้งชื่อขึ้นมาว่าเป็น Loricifera ตามภาษาลาตินนะซึ่งไอ้ lorica นี่หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่ห่อหุ้มกำลังฟิตกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ fere ก็คือ to bear ก็คือการสร้างการให้กำเนิดไอ้ lorica มาหุ้มตัว The description of the phylum was initially based upon a single species ก็คือ description ก็คือการบรรยายลักษณะของไฟลัมนี้ ก็ มีการเขียนกันขึ้นอยู่กับสปีชีส์เดียวกับไอ้ Nannarolicus นะคะ Nannarolicus mysticus คือตัวแรกสุดที่เขา ใช้ในการศึกษาแล้วก็พบว่าไม่ได้ศึกษาตัวเป็นนะศึกษาตัวตายนะตัวตาย Nannarolicus mysticus ก็เป็นตัวแรกของ Loricifera but eight other species have since been collected and described by Robert P. Higgins and Reinhard Christensen in nineteen eighty-six ก็คืออีกแปดสปีชีส์อีกแปดชนิดเนี่ยก็ก็ได้มีการ collect ได้ถูกเก็บได้เก็บแล้วก็บรรยายคือเวลาจะบรรยายชนิดใหม่ๆขึ้นมาก็ต้องมีการ describe ซึ่ง professor Higgins กับ Christensen เนี่ยเขาก็ร่วมกันทำเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก Loriciferan body is small ก็คือตัวไอ้ Loricifera เนี่ยเขาจะเล็กมีขนาดเล็กเพียง สองร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยแปดสิบสาม ไมครอน and divided into a head, introvert neck and thorax and loricate abdomen อันนี้เขาจะว่าไอ้ตรง thorax abdomen นี่ไอ้บางบางทีก็ว่ามันต่อกันไปเลย บางทีก็แยกออกมา The head, neck and most of the thorax are retractable within the lorica ก็มือไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวคอ หรือว่าส่วนของ thorax ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถจะหดเข้าไปอยู่ใน lorica กล่องที่ห่อหุ้มไว้ The digestive tract is complete ก็อย่างที่อธิบายแล้วว่ามันสมบูรณ์คือมีปาก แล้วก็มี anus Loriciferans are gonochoristic males and females differ externally in the form of certain scales ก็คือตัวผู้ตัวเมียมีลักษณะแตกต่างกัน สามารถจะดูได้จากภายนอก ถ้าจากภายนอกแยกเพศได้นี่เราเรียกว่ามีอะไรคะ sexual อะไร sexual dimorphism แยกจากภายนอกได้นะ external อันนี้ differ externally in the form of certain scales ไอ้ตรงที่ ตรงคอที่มีระบายระบายออกมานะอันนั้นนะ scales นี่ก็ดูภาพบรรยายนิดหน่อย อันนี้ก็เป็น buccal canal ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ cone shape ที่ว่ามันยืดออกมาแล้วปลายสุดก็เป็นปาก ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของหัวทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ส่วนของอก อก abdomen นี่จะต่อต่อกันอยู่ค่ะนะคะคล้ายๆกันคือถ้าแยกออกไปเลยก็คือ thorax แล้วตรงนี้เป็น abdomen แต่หนังสือบางเล่มก็บอกว่ามันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้มองเห็นว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายกับอะไรเนี่ยตรงเนี้ย สมมุติเรามองปุ๊บคล้ายกับโรติเฟอร์เนาะ แล้วบนนี้ก็คล้ายกับส่วนของ kinorhynch ทำนองนั้น แต่ว่าไม่ใช่นะคะ นี่คือ loriciferan ตัวแรกสุดก็คือ Nannarolicus mysticus อันนี้เป็น life cycle มัน life cycle ของ genus Nannarolicus เนี่ยจากไข่ให้เป็นตัวอ่อน ตัวผู้ตัวเมียผสมกัน น่ารักดีนะคะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง นะนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เขา advance มาเขาศึกสามารถศึกษา life cycle ได้เลย ถ้าเวลาศึกษา life cycle เนี่ยคุณเลี้ยงตัวเออสมมติว่าได้ตัวแม่แล้วตัวแม่มาปล่อยไข่ได้แล้ววนเวียนอย่างเงี้ย ไอตัวนี้ก็เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลยนะ Entoprocta นี่เราดู phylum Entoprocta บ้าง Ento นะคือข้างในภายใน Procta คือ anus ถามว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรก็หมายถึงว่า ปกติเนี่ย นะตรงนี้เป็น ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีช่วงเปิดว่า mouth จะเปิดอยู่ข้างใน แต่ anus จะเปิดอยู่ข้างนอกไอ้นี่อยู่ในวงทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งปากและ anus เปิดอยู่ข้างในหมดเลย นะคะ เปิดอยู่ใน tentacular crown เนี่ย เปิดอยู่ในนี้หมดเลย ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียก calyx อันนี้เป็น tentacle นี่ calyx นี่เป็น stalk synonym ของพวกนี้ก็มีชื่อหลายชื่อนะคะ จะเรียก Calicozoa ก็ได้ Kamptozoa หมายถึงไฟลัมนะคะ Calicozoa ไฟลัม Kamptozoa แต่ว่านิยมเรียก Entoprocta มากกว่า เสร็จแล้วถ้าเราเรียกว่าเราเรียกตัวไหนไอ้ common name ก็ต้องไปคล้องจองกับตัวนั้น นักศึกษาเรียก Entoprocta common name ก็ต้อง Entoprox นักศึกษาเเรียก Calicozoa ก็ Calicozoans Kamptozoa ก็ Kamptozoans อะไรแบบเนี้ยนะต้องจับคู่ให้ถูกต้อง สมาชิกก็มีประมาณ หกสิบ ชนิด หกสิบ species ขนาดเล็กมาก ขนาดเล็กมาก ยาวเพียง สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ชอบพบชายฝั่งทะเลมักจะพบที่นั่น น้ำจืดมีเหมือนกัน มีนิดเดียวมีหนึ่งวง Family หนึ่งวง Urnatellidae นะวงที่พบในน้ำจืดของ Entoprocta Urnatellidae พวกนี้ยึดเกาะอยู่กับที่เราเรียกว่าเป็นอะไรคะ Sessile อ่า sessile S E S S I L แล้วก็อยู่โดดเดียว โดดเดียวเราเรียกว่า solitary อยู่เป็นกลุ่ม colony colonial form โดยยึดติดกับวัตถุนะคะอาจจะเป็นก้อนหินเปลือกหอยขอนไม้ ไฮดรอยสาหร่ายทะเลอะไรก็แล้วแต่ หรืออยู่ร่วมกับสัตว์อื่น อย่างเช่น มีฟองน้ำก็เจออยู่กับพวก bryozoa Bryozoa นี่ก็เป็น ectoproct นะคะ อันนี้ก็ ento ใช่ไหมอันนี้ ecto E C เปลี่ยน N เป็น C ท่านเองนอกนั้นเหมือนกัน อยู่กับพวก polychaetes อยู่กับ crustaceans แล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆ commensal commensal คือพวกนี้ได้ประโยชน์ พวกอื่นไม่ได้เสียประโยชน์ Entoproct ได้ประโยชน์ อันอื่นเขาไม่ได้เสียประโยชน์แต่อย่างใด โพลิปหรือ zooid ที่เจริญเต็มที่แล้วนะคะ หมายถึงว่าโพลิปก็คือเรามองเหมือนกับว่ามันตั้งขึ้นมา ถ้าเรียก zooid ซอยซอยซอยก็หมายถึงเหมือนกับ เตี้ยๆไม่ไม่ได้สูงอ่ะนะ เขาบอกว่าเวลาที่มันโตเต็มที่อย่างนี้นักศึกษาเห็นนะก็รูปร่างคล้ายรูปไข่ นะด้านบนมี tentacle จำนวน แปดถึงสามสิบ อัน เมื่อกี้ที่เห็นนะคะ เราเรียก tentacle bearing oval shape calyx ติดอยู่บน stalk stalk ก้านยาวทำหน้าที่ยึดเกาะกับวัตถุ และระหว่างที่เป็นไอ้ก้านเนี่ยนะคะ อาจจะมีเป็นกล้ามเนื้อขยายเป็นกระเปาะก็ได้ bulbous muscular enlargement คือมันเป็น stalk แต่ว่ามันมีส่วนที่อาจจะขยาย เพราะว่ามันเป็น muscle เป็นกล้ามเนื้อ ทั้งปากทวารหนักเชื่อม นะคะเชื่อมกับทางเดินอาหารรูปตัว U U shape digestive tract เปิดอยู่ภายในวงของ tentacles เราเรียกว่า circlet of tentacles หรือ tentacular circle หรือ crown of tentacle crown ที่แปลว่ามงกุฎ crown of tentacle คือทั้งหมดเป็น tentacles แล้วมันอยู่ในวง นักศึกษานึกอย่างนี้ออกไหมคะนะอยู่ในวงนั้นน่ะ ทั้งปากกับเอนัสเปิดอยู่ข้างใน ในวงนั้น เนี่ยลองดู อันนี้มองอาจจะมองไม่ชัด อันนี้เอนัสมันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอนัสอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วไอ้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 ทางเดินอาหารเวลากิน กินก็กินตรงนี้ บริเวณนี้กินเข้าไป กระเพาะออกนี้ เพราะว่าทางเดินอาหารแค่บอกว่าเขาจะ เป็นรูปครึ่งกลมแบบนี้ จะว่าเป็น U shape ก็ได้นะ U shape ข้างนอกนี่เป็น cuticle calyx ก็คือประกอบไปด้วยตรงนี้ ส่วนตรงนี้ค่ะ calyx อันนี้เป็น stalk เอาเอาแง่ง่ายๆแค่นี้นะคะให้เห็นว่าลักษณะเขาเป็นอย่างนี้เราดูตรงเนี้ย mouth ก็เปิดตรงเนี้ย ปากเข้ามาเป็นทางเดินเป็นหลอดอาหาร ตรงนี้นี่ anus ตรงนี้ เพราะนั้นอยู่ภายใน crown of tentacle ส่วน tentacle ก็อยู่ตรงนี้ พวกนี้เป็น pseudocoelomate เพราะนั้นไอ้พวก Loricifera ก็ pseudocoelomate เพราะนี่เราเรียนตรงนี้เป็น pseudocoelomate หมดเลย Protonephridia นะเป็น excretory organ กินอาหารแบบ filter feeder เพราะว่าเขามี tentacle ไว้ช่วยกรองอาหารได้ นะมีสารอินทรีย์แพลงก์ตอนขนาดเล็ก การย่อยเป็นย่อยภายนอกเซลล์แยกแยกกัน รวมกันมีไหมก็มีบ้างแต่ว่าถ้าเอออันไหนก่อนอันนั้นจะ แปลว่าสำคัญกว่านะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศกับแบบอาศัยเพศไม่อาศัยเพศโดย แตกหนอ budding bud ที่ไหนมั่ง budding แตกหนอที่ไหนที่ stolon stalk หรือว่า calyx budding นี่ค่ะแตกที่ไหนบ้าง แตกที่ calyx แตกที่ตรงนี้ข้างๆนี่หรือแตกที่ stalk หรือแตกที่ stolon stolon คือตรงนี้ จากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้เหมือนกับรากอะที่ทอดไปตามพื้นนี่ค่ะอย่างเงี้ยเรียก stolon นะเวลาเขาแตกหน่อ เขาจะแตกได้ที่เนี่ยอันนี้เห็นไหม อันนี้ที่ stalk เนี่ย ที่ calyx ไม่เห็นแล้วก็แตก stolon นี่ก็ไม่เห็น stolon ก็หมายถึงตรงนี้เส้นๆเหมือนรากอะค่ะคล้ายๆ root นะนอกจากนี้ก็มี regeneration คือการงอกใหม่ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก็โดยการผสมระหว่างไข่กับสเปิร์ม ตัวอ่อนพัฒนาอยู่ภายในตัวแม่ มันมี larva แต่ว่า larva มีช่วงนิดเดียวเป็น trochophore larva ลักษณะคล้ายตัวอ่อนของพวก annelid กับ mollusk อันนี้เป็น Lososoma อันนี้ Barentsia Barentsia ramosa อันนี้ Pedicellina บ้าง อันนี้ Pedicellina อะไรคะ cernua อันนี้ทางเดินอาหารก็เป็นในนี้อยู่ในนี้เนี่ย อยู่ภายใน tentacular crown หรือ crown of tentacle อันนี้ Pedicellina newberryi นี่เป็นกลุ่มก้อนเลย อันนี้ Urnatella เป็นน้ำจืด ใน Family Urnatellidae ไอเขา budding ที่ไหน budding ที่ stalk เนี่ยออกมาข้างๆเยอะแยะ Urnatella ก็อยู่ในน้ำจืด นะก้านมีลักษณะคล้ายลูกปัด มี budding แบบไม่อาศัยเพศ stalk budding มากกว่า stolon budding เราก็จะพอแค่